ประสบการณ์กินแมลงครั้งแรกในชีวิตค่ะ นี่ค่ะ เจ้าตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนถ้าเกิดว่ามีใครนะคะที่ตามเพลงจาก คลิปก่อนหน้านะคะ ก็จะเห็นว่าเพลงได้ ลงรูปลงคลิปเกี่ยวกับการกินแมลงอันนี้นะคะ โดยทั้งสองตัวเนี่ยก็คือจะมีเป็น น่าจะเรียกว่าด้วงสาคูมั้งไอตัวอ้วนๆเนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยไอตัวอ้วนๆที่มันตัวใหญ่ๆหน่อยก็จะเรียกสาคูนะ คือตอนแรกอะไปเห็นคนเขาทำแล้วดูน่ากินแล้วเขาบอกว่ารสชาติมันไม่แย่นะ เราก็เลยอยากลองนะคะ ไปตลาดแล้วก็เลยซื้อมาเนาะ <coughs> แต่ว่าใน ไอเขาเรียกอะไรนะ ในถาดที่เขาขายอะค่ะ มันก็จะมีหลายๆตัวเนาะ เราก็ไปเห็นไอตัวแบบเป็นหนอนที่แบบเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวที่มันเล็กกว่าหน่อยนึงค่ะ เขาจะเรียกเหมือนเป็นตัวไหม เขาเรียกเป็นตัวใหม่นะ เขาก็บอกว่าตัวเนี้ยจะขายดีกว่า คนทานเยอะกว่า ก็ให้เราอะ เออมันขายดีกว่าเนาะ ก็เขาก็ชวนว่าเออตัวเนี้ยขายดีนะ คนชอบกินอันนี้นะ ด้วยความอยากลองค่ะ จริงๆคือเมนความตั้งใจของเรานะ คือเราต้องกินแค่ตัวนี้ตัวเดียว ไอ้ตัวอ้วนๆเนี่ย คืออยากกินตัวนี้แค่ตัวเดียว ด้วยความแบบอยากลองว่าเฮ้ยเขาแบบ คือคนก่อนหน้าที่เขามาซื้ออ่ะ เขาก็กินตัวไอ้ตัวใหม่อ่ะ เขาก็ซื้อตัวใหม่กิน แล้วก็เริ่ม อยากกินด้วยอ่ะ <laughs> คือล้วนๆคือความอยากลองนะคะ ก็เลยซื้อมาทั้งสองอย่างเลยนะ โดยตอนที่เขาทำนะคะ ก็เหมือนพวกเนี้ยมันจะเหมือนทอดไปแล้วนะคะ เขาก็เอาไปทอดซ้ำอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะมีสเปรย์อะค่ะ เป็นแบบสเปรย์น้ำอะ ฉีดผมไปสักทีสักสองทีสามทีอะ แล้วก็ใส่พริกไทยป่นนะคะ แล้วก็คลุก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  นะคะ ก็จะมีขายเป็นจานเล็กๆจานละยี่สิบ แล้วก็ตักใหญ่ๆ จานตักใหญ่ๆเลย จะขายตักละห้าสิบค่ะ แต่อันเนี้ย <coughs> เราซื้อมานะคะ โดยผสมนะคะ ก็สามสิบบาทนะคะ เดี๋ยวต่อ อี พี หน้าค่ะ